วัดพระพุทธบาทน้ำทิพย์ ตำบลสร้างค้อ อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบุญเป็นเจ้าภาพซื้อดินถวายวัด ถมพื้นที่วัดให้สูงขึ้น เพื่อใช้เป็นสถานที่ในการจัดสร้างวิหารแก้ว เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป พุทธเจ้าสมเด็จองค์ปฐมปางพระนิพพาน พร้อมพระพุทธเจ้า 118 พระองค์ และเพื่อประดิษฐานรูปเหมือนหลวงปู่ปาน หลวงพ่อพระราชพรหมยานไว้เป็นสถานที่ และพุทธสถานลานบุญ ที่ลูกศิษย์ลูกหาตลอดจนทั้งพุทธศาสนิกชน ผู้ที่มีความเลื่อมใสและศรัทธาจะได้มาประพฤติปฏิบัติและกราบไหว้สักการะบูชากันต่อไป ผู้ที่ศรัทธาสามารถร่วมบุญจองเป็นเจ้าภาพซื้อดินถวายวัดได้คันละ 500 บาท มีจำนวนทั้งสิ้นประมาณ 2,000 คันรถ หรือร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา โดยสามารถร่วมบุญจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ท่านพระอาจารย์บุญมีเขมธรรมโม เจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทน้ำทิพย์ โทรศัพท์ 0651985999 หรือร่วมบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 412-0-10992-5 ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราจะได้มีโอกาสมาร่วมสร้างมหาบุญใหญ่ และเป็นมหาบุญที่หาโอกาสทำได้ยากยิ่งนัก ด้วยการมาร่วมบุญซื้อดินถวายวัด ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพสร้างวิหารแก้ว สุดยอดแห่งบุญและถือว่าเป็นบุญวิหารทานที่พิเศษที่เราจะได้มาร่วมกันสร้าง เพื่อน้อมถวายแด่พระพุทธองค์ที่ทรงเข้าเมืองพระนิพพานไปแล้วเมื่อครั้งในอดีต บุญใหญ่บุญโต สร้างบุญสะสมบารมีให้กับชีวิตทำบุญแล้วน้อมดวงใจตั้งจิตอธิษฐาน จะเกิดเป็นบุญและบารมีทานอันยิ่งใหญ่ที่มากล้นเหลือขนานับ เปรียบดังเม็ดดินมากมายมหาศาลที่จะแปรเปลี่ยนไปเป็นเม็ดบุญที่จะเกิดขึ้นที่เราจะได้มีมากมายเฉกเช่นเม็ดดินที่เราได้มาร่วมโปรยร่วมหว่านลงไปในพื้นที่ธรณีสงฆ์แห่งนี้นั่นเอง บุญใหญ่บุญโตอานิสงส์แรงพลิกชะตาชีวิต ผู้ที่ศรัทธาสามารถร่วมบุญได้แล้วในวันนี้ อย่าลืมอย่าพลาด